เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ น้องแมวของลูกค้าเนี่ยจะชอบเป็นเชื้อรากัน แล้วแมวที่เป็นเชื้อราส่วนมากก็จะเป็นแม่แมว ลูกแมว อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเขาไปใช้ตระกูลคีโทโคนาโซลหรือว่ายาของ แรงๆอะค่ะ มาทาปรากฏว่าน้องแมวเลีย ตัวน้องเหลือง พอไปตรวจค่าตับไตขึ้นค่ะ น้องนี่แบบแทบแย่เลย ก็มาปรึกษาพี่ปัดว่าจะทำยังไงดีให้แมวสวยเหมือนของ Pinkpawpal ทำไมแมว Pinkpawpal ไม่มีเชื้อราเลย เราก็เลยบอกว่าเออเราเช็ดนะคะทำความสะอาดน้องทุกวันนะคะ ด้วย Skin and Ear Cleanser ถ้าตัวไหนเนี่ยเริ่มมีรอยแบบนิดๆอะไรเงี้ยพี่ปัดก็จะลงแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงน้องแมวน้องหมาของใครเนี่ยที่มีเชื้อรานะคะ สามารถลง Skin and Ear Cleanser ลงไปได้เลย แล้วก็ Skin and Ear Cleanser เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ช่วยในเรื่องของเชื้อราแบคทีเรีย แล้วก็ผิวหนังอักเสบเท่านั้นนะคะ ตัวเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดหูให้แห้งสะอาดนะคะ แล้วก็ป้องกันไรในหูด้วย และที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช้ Tea Tree Oil นะคะ ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะทำให้ กลิ่นของ Tea Tree Oil นะคะ จะช่วยขับไล่นะไรไม่ให้ มาอาศัยอยู่ในหู เพราะว่าไรในหูเนี่ยมันสยองนะ ติดแมวตัวอื่นได้ไม่พอมาติดเจ้าของได้ด้วย เราเอามานอนด้วย ปรากฏว่าเจ้าของติดไรในหูของน้องแมวอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ยเช็ดทุกวันได้เลยค่ะ
ขวดเดียวคุ้มจบเลย
ขวดเดียวคุ้มจบเลยค่ะ ได้ทั้งเชื้อรา ยีสต์ แบคทีเรีย ผิวหนังอักเสบ แล้วก็รวมถึงเช็ดหูป้องกันไรในหู ทำให้หูแห้งสะอาดไม่คันด้วยค่ะ